รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะชาวราศีตุลก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์เนาะดาวพระศุกร์เดือนนี้จะเดินด้วยกันทั้งหมดนะ2ราศี นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับตอนนี้ดาวของเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปเป็นราชาโชคนะครับอยู่ในราศีกรกฎดาวพระศุกร์ตรงนี้นะครับแปลว่า เราทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานเพราะตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในเรื่องของกรรมะนะกรรมะก็แปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบนะการรังสรรค์การสร้างสรรค์นะครับผลิตภัณฑ์หรือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อพัฒนานะฮะเกี่ยวเรื่องของระบบงานสายงานการปฏิบัติงานอะไรตรงเนี้ยนะครับถือว่าให้ผลดีนะครับแล้วมีอะไรไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับนะดาวที่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็คือดาวพระอังคาร นะครับเราต้องรู้ก่อนว่าดาวพระอังคารมาจากอะไรนะดาวพระอังคารเนี่ยมาจากดาวเจ้าเรือนการเงิน และมาจากดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะอ่ะถ้าว่าตัวเราเองเนี่ยกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนของนะครับการเงินก็ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะว่าเดี๋ยวพอดาวย้ายเนี่ยในช่วงวันที่20เนี่ยก็มาด้วยกันทั้งคู่เลยนะทั้งพระศุกร์ทั้งพระอังคารเท่ากับว่าตอนนี้นะชาวราศีตุลเนี่ยก็ต้องบอกว่าประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานราบผลนะเป็นอย่างดีเลยนะครับนะเอาละเรามาดูกันตัวเราเองเนี่ยไปกุมกับดาวอังคารที่เป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับแล้วตำแหน่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่มิตรนะที่อยู่ด้วยกันเกี่ยวในเรือนของการงานตรงนี้นะก็ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะฮะเกี่ยวเรื่องของ การงานนะคนที่ตกงานนะครับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูสถานการณ์ของ โลกนะครับนะสถานการณ์โลกที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะครับนะแต่เราเนี่ยจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะแล้วถ้าเรามองจากตรงนี้นะสมมุติว่าอาจจะมีการเรียกสอบสัมภาษณ์หลายๆคนนะตัวคุณเองจะเป็นหนึ่งตัวเก่งที่มีโอกาสจะได้นะครับด้วยอิทธิพลของดวงดาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่านะครับดาวจะต้องไม่มีดาวที่เป็นศัตรูตั้งรับอยู่ในราศีกรกฎหรือดาวทั้งสองดวงนี้นะครับไม่เป็นกาลกินีจรนะครับนะอย่างนั้นนะเรามีโอกาสที่จะได้สูงนะครับนะยิ่งเป็นเดชสีมนตรีแล้วก็ยิ่งสำเร็จเลย นะแต่เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับนะดาวที่เอี่ยวด้วยเนี่ยก็จะมีแค่ดาวพระศุกร์นะครับกับดาวพระอังคารนะเดี๋ยวพอย้ายเนี่ยเดี๋ยวค่อยมีดาวอื่นเข้ามาแจมนะครับถ้าเกิดเราจะทำงานนะครับก็ให้ทำงานร่วมกับมิตรนะทำงานร่วมกับญาติหรือทำงานกับคนที่สนิทสนมรู้จักคุ้นเคยนิสัยใจคอกันอย่างดีอย่างเงี้ยนะครับถือว่าจะให้คุณเอาละแล้วมีดาวอะไรเล็งเข้ามาด้วยนะครับดาวที่เล็งเข้ามาเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์นะเดิมทีดาวพระเสาร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ให้คุณนะครับกับชาวราศีตุลในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในเรื่องของการมีทรัพย์สินสมบัติมีบ้านมีรถนะครับมีที่ดินมีอนาคตที่มั่นคงเกี่ยวเรื่องของหลักฐานถิ่นฐานเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยจะมีโอกาสพัฒนาตัวเองนะจนสำเร็จนะครับเกี่ยวในเรื่องของหลักทรัพย์บ้านที่อยู่ที่อาศัยอะไรประมาณนี้เนี่ยก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายเนี่ยตรงนี้ถือว่าได้เลยนะครับ ก็เลยเป็นจังหวะดีนะครับที่เกื้อกูลนะให้ชาวราศีตุลเนี่ยจะประสบผลสำเร็จนะเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวมากๆเลยนะครับก็เอาใจช่วยเนี่ยชาวราศีตุลบางท่านนะ ได้เป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยได้บ้านได้รถแบบฟุกๆแบบไม่คาดฝันไป ยื่นแบงก์กู้เกอร์อะไรอะไรต่างๆลาภสะดวกโยธินนะก็มีหลายท่านเหมือนกันนะแต่ก็มีหลายท่านที่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นอุตสาหจรหรือเป็นกาลกินีเนี่ยไอ้ตรงนี้จะได้ยากนิดนึงนะครับนะอ่ะตรงนี้เราถือว่าดีแล้วนะครับทีนี้เนี่ยดาวภพเรือนที่เล็งกันไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุกับดาวเจ้าเรือนกัมมะเล็งกันเนี่ยนะครับแปลว่าอาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับนะก็เพื่อก่อร่างสร้างตัวผมมองว่าตรงเนี้ยนะให้ผลดีนะครับถึงแม้ว่าดาวท่านจะเป็นศัตรูกันนะ อย่างดาวพระเสาร์เองนะเล็งกับดาวเจ้าเรือน การเงินและดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของการหงุดหงิดบ้างนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ดาวเล็งกับตัวเราเองก็อาจจะมีความเครียดเพราะดาวเสาร์เนี่ยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความเครียดความวิตกกังวลอะไรประมาณนี้นะแต่ด้วยดาวที่เป็นเกษตรเนี่ยผมมองว่ามันสามารถผ่านพ้นไปได้นะไอ้ตรงเนี้ยนะเรามองว่าผ่านไปได้นะครับอ่ะนะฮะหลังจากนั้นไปไหนต่อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดาวพระศุกร์นะท่านจะย้ายไปอยู่ในราศีสิงห์นะครับในราศีสิงห์ตรงนี้ท่านจะย้ายไปในวันที่20นะครับกรกฎาคมนะเวลา 3:02 นะครับก็ต้องบอกว่าตอนที่ท่านเข้าไปเนี่ยนะก็อยู่กับดาวอังคารอีกเหมือนเดิมนะดาวอังคารก็ย้ายมาวันที่20เหมือนกันนะแล้วดาวของเราเองเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เราได้ตำแหน่งโอเคตอนอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยตัวเราเองได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับแต่ตอนที่เรามาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะเราได้อีกหนึ่งตำแหน่งเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับสำหรับชาวที่มีราศีที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะก็จะมีราศีตุลราศีธนูราศีกุมราศีเมถุนและก็ราศีกันนะฮะนะครับถ้ามีนะครับผม ดาวพระพุธเลข4ดาวพระพฤหัสเลข5ดาวพระศุกร์เลข6ดาวพระเสาร์เลข7นะครับอยู่ในเรือนตรงนี้เราจะเรียกว่าอุดมเกณฑ์ที่เนี้ยก็ต้องดูว่าอะไรที่เป็นอุดมเกณฑ์มั่งสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยนะ อุดมเกณฑ์หนึ่งเลยตัวเราเป็นอุดมเกณฑ์นะสองนะครับลาภผลไปอยู่ในเรือนลาภผลก็คือตัวเราเองเนี่ยมีศักยภาพตัวเราเองสามารถที่จะผลักดันให้ตัวเองเนี่ยนะเป็นคนที่โชคดีนะครับเกี่ยวในเรื่องของการหาลาภหาผลหาเงินหาทองหาความสำเร็จและดาวเจ้าเรือนที่ไปกองอยู่ด้วยก็คือดาวอังคารที่เป็นเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนคู่สัญญาคู่ครองนะตำแหน่งนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยสำหรับชาวราศีตุลนะครับก็ยินดีด้วยเลยสำหรับชาวราศีตุลนะมันจะมีอะไรที่มันจะ perfect ไปฝันนี้อีกแล้วนะดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรนะดาวตัวเองไปเป็นลาภผลคุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินอันนี้คือสุดยอดของสุดยอดแล้วนะสำหรับชาวราศีตุลนะครับก็ยินดีด้วยและเป็นคู่มิตรกันด้วยนะก็ต้องบอกเป็นคู่มิตรกันด้วยนะดาวค่อนข้างจะเกื้อกูลนะครับเกื้อกูลให้ชาวราศีตุลเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับในหลายๆอย่างนะครับนะก็พูดง่ายว่าติดหนึ่ง ใน3อ่ะ number one ของเดือนที่โชคดีอ่ะนะครับของเดือนนี้เลยนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับก็อย่างที่เราว่ากันนะดาวพระอังคารเองนะครับก็ไปกุมนะครับอยู่กับ ตัวเราเองนะเขาเรียกว่าเรือนการเงินเนี่ยไปกุมอยู่กับตัวเราเองนะครับนั่นหมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับหาเงินหาทองนะ ได้จากความสามารถของตัวเราเองนะคุณลองไปนั่งเช็คดูเลยนะเอากระดงกระดาษมาจดเลยนะว่าคุณเนี่ยมีพรสวรรค์ด้านไหนนะข้อไหนที่คุณได้เปรียบคนอื่นนะข้อไหนที่ตัวคุณเองทำแล้วเนี่ยทำได้ดีเนี่ยให้คุณผลักดันไปทางสายนั้นนะครับนะคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงและการเงินของคุณเนี่ยถึงตัวนะนั่นหมายถึงว่าคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินได้กระแสเงินอะไรเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเลยเกี่ยวกับการงานนะเพราะว่าไปสถิตอยู่ในเรือนการงานนะก็คือระบบงานสายงานคือพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณทำอะไรยังไงนะแล้วมีคนรู้จักนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่าง นะช่วยกันโปรโมทช่วยกันทำให้รู้จักเนี่ยนะคุณเองก็จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานบางคนเนี่ยโหได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะอันนี้ถือว่าได้เยอะเลยนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยอันนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ก็อย่างที่ผมบอกด้วยดาวที่เล็งกัน นะอาจจะมีความเครียดนิดนึงนะฮะเกี่ยวเรื่องของการเงินการหมุนเงินระบบเงินอะไรประมาณนี้นะหรือมีความวิตกกังวลก็เป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เล็งเข้ามาดาวเสาร์เนี่ยถ้าเรามองในแง่ดีเนี่ยท่านมาทำให้เรา ยั้งคิดนะบางทีเราจะทำอะไรที่มันดูแล้วมันอาจจะหุนหันพลันแล่นหรืออาจจะเป็นลักษณะใจร้อนนะอยากได้อะไรก็ได้เลยเนี่ยดาวเสาร์มาชะลอนะถ้าเรามองในแง่ดีนะท่านก็จะมาชะลอนะครับให้เราคิดทบทวนซินู่นนี่นั่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานหลักทรัพย์อะไรประมาณนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเท่าที่ผมดูลูกค้ามาหลายๆท่านเนี่ยนะช่วงนี้ก็สร้างโกดังบางคนนี่ทำธุรกิจ ออนไลน์นะโหไม่มีสินค้า เก็บสต็อกสินค้านะก็มาขอเลิกผมอาจารย์ขอเลิกหน่อยอันนี้ก็หลายท่านเหมือนกันขอเลิกตั้งโรงงานนะบางคนก็นะทำปรับปรุงบ้านทำเป็นสตูดิโอนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับธุรกิจการค้าขยับขยายหลายท่านเหมือนกันนะฮะสำหรับชาวราศีตุลนะครับอ่ะแล้วเรามาดูกันต่อก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเป็นจังหวะที่ดีเอาละนะดาวเจ้าเรือนการเงินก็ย้ายเข้ามา โอ้โหอยู่ในเรือนลาภะอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นที่สุดแล้วถ้าในดวงเดิมแรกเกิดใครเป็นอย่างนี้เลยนะเขาเรียกว่าการเงินไปลาภะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยไปอยู่ตรงนี้นะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองบางทีนี่จับอากาศยังเป็นเงินเป็นทองเลยนะจับอากาศคือบางทีคือไอเดียเนี่ยคิดจินตนาการคิดร่างเรื่องเสนอแบงก์อนุมัติได้เงินแล้วนะเห็นไหมเขาเรียกสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะอะไรเงี้ยเป็นเงินเป็นทองเนี่ยอย่างนี้ถือว่าเป็นโอเคเลยสำหรับชาวราศีตุลคนไหนที่มีไอเดียมีจินตนาการหรือมีอะไรที่มันดีนะโหอันนี้ดีมากและยังมีอะไรเล็งอ่ะดาวปัญญาเล็งด้วยนี่เห็นไหมดาวพฤหัส นะครับดาวพฤหัสคือดาวปัญญานะดาวปัญญาเล็งเข้ามานี่คู่มิตรหมดเลยนะเขาเรียกไม่ใช่คู่มิตรหรอกเขาเรียกว่าพฤหัสเจออังคารเขาเรียกว่าคู่สมพล นะพฤหัสเจอดาวพระศุกร์เขาเรียกว่าดาวคู่สุภเคราะห์นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและก็เกื้อกูลต่อกันนะไอ้ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าโอเคแล้วดาวพฤหัสอยู่ในภพที่5เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ มีไอเดียมีจินตนาการอะไรโลดแล่นถือว่าโอเคเลยและโดดเด่นในเรื่องของการติดต่อเพราะพฤหัสมาจากเจ้าเรือนสหชะใช่ไหมสหชะแปลว่าการติดต่อประชาสัมพันธ์นะปุตตะก็แปลว่างอกเงยนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเป็นช่วงที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับนะเข้าหาผู้คนที่เกี่ยวเรื่องของการงานนะเกี่ยวในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะไอ้ตรงเนี้ยไม่มีอะไรบกพร่องแล้วผมถือว่าเป็นจังหวะที่โชคดีมากสำหรับชาวราศีตุลอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรือนคู่ครองกันต่อ นะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็คือดาวพระอังคารอีกแล้วนะครับนะก็ดาวพระอังคารก็เนี่ยแหละตอนอยู่ในราศี กรกฎนะครับนะก็ในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่19นะครับนะก็เรียกว่าปัตตานีอยู่ในเรือนของกัมมะก็มีคู่คิดคู่สัญญามีผู้ร่วมหุ้นมีผู้ร่วมทุนนะครับก็ถึงตัวช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สนิทสนมนะครับนะถ้าเราทำอะไรยังไงกับคนที่รู้ใจกันเนี่ยจะทำให้หน้าที่การงานดีนะคือก็กับคนที่สนิทหรือคนที่คุยกันรู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะจะเกื้อกูลเลยนะจะเกื้อกูลให้เราประสบผลสำเร็จเลยนะอ่ะสำหรับคนโสดแล้วกันสำหรับคนโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์นะที่จะเจอ คู่ครองนะที่รู้จักกันมาก่อนก็ได้เพราะดาวคู่นี้เป็นคู่มิตรหรือรู้จักกันมานานๆแล้วนะครับนะถึงตัวเลยนะถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยที่มีแฟนในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะคบกันยาวเลยนะมีเกณฑ์ที่จะคบกันยาวอยู่กันยืดๆเลยอยู่กันไปยาวๆเลยนะครับด้วยดาวที่เป็นคู่มิตรนะครับนะประมาณนี้นะแล้วดาวพระอังคารเองเนี่ยอยู่ในเรือนของกัมมะก็จะเป็นช่วงที่เราขยันขันแข็งเกี่ยวเรื่องของ การ อะไรอะ จีบเขาก็ได้นะเขาเรียกว่าไฟหน่อยต้องไฟหน่อยสำหรับคนโสดนะต้องไฟหน่อยแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงเพราะว่าตัวคุณเองตอนนี้เป็นราชาโชคทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับนะสำหรับคนที่ มีคู่ครองหรือเขาเรียกไงเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเป็นคู่ครองอยู่กันเป็นสามีภรรยาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราเองเริ่มวางแผนอนาคตนะครับเกี่ยวในเรื่องของวิถีชีวิตเราจะดำเนินกันไปยังไงเริ่มมีการคิดเริ่มมีการทำนู่นนี่นั่นนะสำหรับคนที่บางคนเนี่ยท่านล้มมานะด้วยพิษสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะเราคุณลองปรึกษาคู่ครองหรือแฟนคุณนะลองดูซิว่าเราจะเดินทิศทางไปตรงไหนนะก็แนวโน้มของโรคระบาดเนี่ยก็หลายๆประเทศนะไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาหรือฝั่งยุโรปหรืออะไรเนี่ยนะครับก็เกือบครึ่งแล้วนะที่เขา ฉีดยาป้องกันนะไปได้เกือบหลายแล้วก็มีหลายๆประเทศเริ่มเปิดประเทศแล้วนะก็ทิศทางนะก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วล่ะนะก็ตอนนี้เราก็รอแค่ ระยะเวลานิดนึงนะครับแค่นั้นเองเดี๋ยวก็เริ่มจะดีแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็ชาวราศีตุลคุณก็เริ่มวางแผนนะลองคิดซิว่ามันจะอะไรยังไงที่พอจะทำได้นู่นนี่นั่นนะครับนะก็ลองทำดูนะครับผมเอาละนะต่อไปก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับ มาอยู่ในเรือนของลาภะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ก็ต้องบอกว่ามีช้อยเยอะสำหรับคนโสดนะมีช้อยเยอะมีคนเข้ามาหามากเราก็เช็คดูดีๆนะว่ายังไงนะถ้าเกิดเคมีตรงกันเราก็สามารถคบค้าได้เพราะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วดาวที่เล็งก็นะครับก็ถือว่าเป็นดาวพฤหัสนะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะแล้วเวลาดาวเจ้าเรือน คู่ครองเนี่ยเล็งกับดาวพฤหัสเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักที่จะได้คู่นะครับหรือได้คนที่ถูกใจนะก็ดูแล้วเนี่ยก็สำหรับชาวราศีตุลก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นนะฮะเกี่ยวเรื่องของความรักนะหรือบางคนเนี่ยตอนนี้มีคู่แล้วเนี่ยแฟนเราอาจจะไปจับงานหรือไปได้อะไรบางสิ่งบางอย่างได้เงินก้อนมานะฮะหรือไปจับ อาชีพหรืองานอะไรก็ได้ที่มันมีเงินเป็นกระแสรายวันก็ได้นะได้มาเรื่อยๆอาจจะได้ไม่มากแต่ก็ได้เรื่อยๆเรื่อยๆที่พอจุนเจือเลี้ยงดูเราครอบครัวเราได้นะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับดาวอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับนะเอาล่ะ มีอะไรอีกดาวพระเกตแล้วกันเนาะดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวกระตุ้นนะครับดาวพระเกตเนี่ยย้ายเข้ามานะครับอยู่ในราศีสิงห์นะครับในวันที่9นะ9กรกฎาคมนะเวลา 2:46 นะครับ ทีเนี้ยดาวพระเกตกุมตนุรักษ์นะ กุมนะแต่ว่าโอเคดาวพระเกตเนี่ยจะเจอกับดาวพระศุกร์ก็ต้องบอกว่านะจะเจอวันที่20นะ เจอกับดาวอังคารก็วันที่20นะครับนะก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านอยู่ราศีกันจนถึงวันที่9นะวันที่8 1ถึง8นะแต่ตอนนี้หลุดจากลาภะหลุดจากวินาศและมาลาภะแล้วก็เท่ากับดาวพระเกตเนี่ยจะกระตุ้นนะครับให้คุณเองมีความสำเร็จเกี่ยวในเรื่องของลาภผลเงินทองอะไรเงี้ยวางแผนดีๆนะครับและดาวพระเกตเล็งกับดาว พฤหัสบดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะก็ทำเกี่ยวเรื่องของความเชื่อนิดนึงอาจจะต้องสวดมนต์ไหว้พระ นะครับนิดนึงนะก็จะเป็นการกระตุ้นก็สวดมนต์สวดคาถาที่เกี่ยวเรื่องของเงินทองคาถาเงินล้านนะคาถาที่เกี่ยวกับค้าขายคาถาที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมที่ทำให้คนนิยมชมชอบอะไรประมาณนี้ทำให้เกิดเงินเกิดทองเนี่ยคุณสวดไปเลยนะครับอันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะ สำเร็จนะครับค่อนข้างสูงและดาวพระเกตุอยู่ในลาภะนะก็ต้องบอกว่า สำหรับบางท่านนะก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะเพราะดาวพระเกตุเนี่ยแปลว่าเจ็บปวดและทรมานได้ด้วยแปลว่าบุญเก่าอายุยืนได้ด้วยแล้วก็แปลว่าวุ่นวาย นะบางคนก็อาจจะวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของมรดกนะหรืออาจจะวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของรายได้หรืออาจจะวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราอะไรเงี้ยแต่ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่า ท่านเป็นแค่ ดาวที่มาอาศัยอยู่นะฮะแต่ว่าดาวเจ้าเรือนเนี่ยท่านเดินดีนะครับดาวพระอาทิตย์เดินดีเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยเท่าว่ากระตุ้น นะครับทำให้ดาวพระเกตเนี่ยดี กระตุ้นให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับนะก็ดูแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงนะก็ทีนี้เนี่ยดาวพระเกตกระตุ้นไปอยู่ในเรือนการงานตัวของเราเองอาจจะไปไหว้เจ้าที่ที่ทำงานนิดนึงนะสมมุติบางทีเราอยากจะสำเร็จนะอาจจะเอาซื้อพวงมาลัยไปไหว้ศาลพระภูมินะหรือเจ้าที่ขอพรอะไรประมาณนี้นะคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณหวังได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูกันต่อนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะ นะครับเดือนนี้ก็เดิน2ราศีเนาะนะท่านน่ะอยู่ในราศีเมถุนนะครับไปจนถึงวันที่16นะต้องบอกอย่างนี้นะวันถึงที่16นั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยลาภะไปอยู่ในเรือนของสุภะเราเองจะเป็นคนที่โชคดี นะครับจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของด้านต่างๆนะให้เราประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าตรงนี้ไม่เสียหายอะไรนะครับนะหลังจากนั้นวิ่งเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ดีครับอีกอะนะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งมหาจักร มหาจักรก็เหมือนมหาจักรพรรดินั่นแหละนะครับนะก็ต้องมีการวางแผนมีการคิดนู่นนี่นั่นนะก็คือพูดง่ายว่าลาภะไปกรรมมากงานเยอะงานมากงานดกมันประสบผลสำเร็จอยู่แล้วนะแล้วยังไปกุมกับดาวพระพุธด้วย นะครับนะที่เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับเนี่ยดาวพระพุธนะเขาเรียกว่าความสำเร็จนะกลุ่มเจ้าเรือนการงานเนี่ยอันเนี้ยเขาเลือกเกื้อกูลกันหมดเลยนะ สุภกรรมราภะนะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จเกี่ยวในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องของการงานนะไปเสนองานนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยก็ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะผมมองว่าชาว ราศีตุลเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะแล้วก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยนะครับพอสมควรเลยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะถือว่าดีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพระราหูนิดนึงนะครับดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะปุตตะไปอยู่ในเรือนมรณะก็ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าดาวเนี่ยมารุมมาตุ้มกันอยู่ในราศีพฤษภเยอะเลยหลายดวงเลยส่งผลให้ชาวราศีตุลอาจจะมีเอฟเฟกต์ในด้านต่างๆเข้ามาปัญหาลุมเล้าโอ้โหหลายอย่างตอนนี้เริ่มคลายแล้วเพราะไม่มีดาวอะไรอยู่กับท่านแล้วออกหมดแล้วท่านอยู่ของท่านโดดๆเดียวๆนะและดาวพระราหูเองเนี่ยเวลาอยู่ในภพของ มรณะเนี่ยก็ อาจจะเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะใจดีเกินไปนะครับนะพอเราใจดีเกินไปเนี่ยบางครั้งจะถูกคนรอบข้างมาเบียดเบียนก็อยากจะให้ระมัดระวังแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเพราะว่าราหูตกมรณะบางทีมันอย่างที่ผมบอกเนี่ยใจดีเกินไปนะครับหรือบางทีเรารู้ไม่ทันเกมเขานะอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับส่วนพระราหูตกมรณะตำแหน่งนี้นะครับก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของเลือดลม ลมตีขึ้นลมตีลงนะตกจากที่สูงลื่นล้มแมลงสัตว์กัดต่อย นะครับนะหรือมีสาเหตุจากความไวนะครับลงขับรถลาอะไรเงี้ยก็ต้องให้ระมัดระวังนะครับกันนิดนึงนะ และระวังเรื่องของอาหารการกินนะครับนะอาหารเป็นพิษอะไรต่างๆนะหรือกินอะไรไปแล้วผิดสำแดงนะก็ระวังไว้แค่นี้นะครับนะอ่ะแล้วเกี่ยวเรื่องของอบายมุขเรื่องอะไรเงี้ยก็ต้องเบาๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาหูตกมรณะเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชคเกี่ยวเรื่องของ อะไรประมาณนี้หรือเกี่ยวเรื่องของความรักหรือเกี่ยวเรื่องของกามารมณ์อะไรต่างๆนะฮะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับผม เอาละนะครับก็นะสรุปนะก็คือชาวราศีตุลเนี่ยนะครับค่อนข้างที่ดาวจะเดินดีมากเลยดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปอยู่ในเรือนของกัมมะและก็ลาภะนะแล้วก็ที่สำคัญไปกุมกับตัวเราเองด้วยที่ได้ตำแหน่งนะอุดมเกณฑ์คุณก็มีความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานลาภผลมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอะไรต่างๆดาวพระเสาร์ตัวนี้จะเป็นบทบาทสำคัญที่จะทำให้คุณเองก่อร่างสร้างตัวมีหลักทรัพย์มีทรัพย์สินมีเงินทองอะไรต่างๆดาวพฤหัสที่เล็งเข้ามาลักษณะประมาณนี้ให้คุณกับดวงชะตามากทำให้เราเองมีสตินะครับเกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคนะก็ระวังแค่ราหูนะครับนะราหูตกมรณะก็ระวังเรื่องของเชื่อคนง่ายนะอุบัติเหตุก็เรื่องของลื่นล้มตกที่สูงอะไรประมาณนี้นะครับเอาละนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะฮะยังไงท่านใดถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดเลข5กดเลข9นะครับเพื่อทำให้ YouTube เนี่ยมองเห็นช่องผมนะฮะเพราะว่าช่องผมเองเนี่ยเหมือนจะถูกปิดกั้นนะครับอ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เราจะมีการเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เนี่ยทั้งหมด2ช่วงนะครับนะเราจะสอนทุกวันพุธเลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่7กรกฎาคม2564 เป็นต้นไปหลักสูตรด้วยกันทั้งหมด6เดือนเดือนละ800บาทนะต่อ1วิชานะเราก็จะมีการเปิดสอนนะครับเวลา9โมงเช้าไปจนถึง11โมงเช้าเนี่ยเป็นเวลา2ชั่วโมงอันเนี้ยเราจะเรียกว่าภาคเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่มีความรู้หรือมีความรู้นิดหน่อยนะจะเป็น หลักสูตรพื้นฐานเลยนะครับนะ
อาจารย์ท่านเดียวกันสอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาช่วง 11 โมงไปจนถึงบ่ายโมงนะครับก็จะเป็นสอนภาคพยากรณ์นะก็คืออาจารย์คนเดิมนั่นแหละนะครับสอนนะก็เท่ากับว่านะครับจะเปิด2ช่วงนะฮะก็คือช่วงเช้าเป็นภาคเบื้องต้นนะครับส่วนในช่วงของรอบ 11 โมงถึงบ่ายโมงก็เป็นภาคพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะวิชาละ800 บาทนะครับนะแล้วก็เราจะมีการสอนนะครับออนไลน์นะครับก็คือคนไหนที่สะดวกมาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติก็มาเรียนในห้องเรียนนะครับนะแล้วท่านใดเนี่ยไม่มีเวลาเลยแต่อยากเรียนคุณก็สามารถเรียนได้นะครับทางออนไลน์นะ ก็ราคา800 บาทเหมือนกันนะครับนะไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือจะเรียน ที่ห้องก็ราคา800 บาทนะเอาละนะผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้อาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็คืออาจารย์วิทูลบุญชัยศรีมีประสบการณ์ในการสอนใน 20-30 ปีโอ้โหเก่งมากนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะอาจารย์ตังจังหนับผู้มีคนติดตามนะครับอยู่ 200,000 กว่าเกือบ 300,000 นะก็2ท่านนี้ก็ร่วมกันสอนนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางผมนะครับหรือให้ผมลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับผมเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ